แล้วก็ต้องเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นบ่แม่นเป็นประโยชน์ต่อเจ้าของ ประโยชน์ลึกลับประโยชน์ภายในคือการอุทิศบุญ อุทิศเนี่ยขอบุญนี้จงถึงแด่ ญาติของข้าพเจ้าทั้งหมดเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามี จบนี่เอาแค่นี้บ่ต้องแลกเด้อ บุญนี้จงถึงแด่ส่วนเจ้าของบ่ต้องเอาหรอกมันได้อยู่แล้วแต่ว่าคนมันบ่เห็น เนาะ แต่ของเฮ็ดแล้วแต่ของเบาแล้วสบายแล้วเออสงบเย็นแล้วแหม จังซั่นตัวอย่าเฮ็ดเพื่อเจ้าของเถอะ มันทำบุญแบบพาลอันนั้น มันเลยบ่เป็นบุญเออทำทานทำทานแบบคนพาลเนาะย้านแต่บ่ได้ เมื่อได้ก็เป็นภาระสองอย่างเด้พาลนี่สองอย่างเด้อ พ่ออาล่อเรือพ่ออาล่อลิงเอิ้นว่าพาลเนาะ อยากบ่นี่ ยังแสวงหายังยังยังอยากได้นั่นอยากได้นี่ยังรังแกและข่มเหงเด้ คิดดีๆเด้อ รังแกและข่มเหง เออเกิดซะได้ก็จะให้เป็นเศรษฐีให้เป็นผู้มีอำนาจมีอำนาจมาหยังแต่ว่าอำนาจมาข่มเหงคน ข่มเหงสัตว์นะเออบัดได้มาแล้วก็ไปเป็นภาระอีกนั่นแบกอยู่จังซั่น ขนาดเพิ่นย่นย่อบัดนี้ เออทั้งเบิดที่เป็นทรัพย์สมบัติอย่างต่างๆเพิ่นว่าให้ไปเฮ็ดเป็นอริยทรัพย์เนาะ เออเพิ่นจังหันลงมาบัดจังว่าภาราหาเวปัญจขันธานี่เพิ่นย่นลงมาบัดนี้เหลือแต่ขันธ์อันเดียวเป็นภาระเด้ เนี่ยภาราหาเวปัญจขันธานี่ ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยร่างกายเฮาเองนั่นแหละมันยังเป็นภาระอยู่ ถ้าเฮาบ่ว่างขันธ์ห้า มันจะเป็นภาระตลอดไปอีกภาระหะเวเวนี่คือยาวนานคือไกล เออบ่แม่นแต่ชาตินี้หลายชาติพร้อมเพิ่นก็เลยให้ว่างขันธ์ห้ารูปคือกายของเองเวทนาสัญญาสังขาร บ่อย่าให้มันไหลเข้าสู่วิญญาณคืออย่าให้มีความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ เนี่ยภาระเห็นว่าล่ะภาระ หะเวเนี่ยขันธ์เป็นของหนักเป็นของหนักที่ยาวไกล เออปัญจขันธานี่ผู้คนที่ยึดติดอยู่ในขันธ์คือร่างกายอันนี้แหละจึงเป็นภาระอันหนักบ่ได้แม่นว่าแต่ภพชาตินี้ไปชาติหน้าชาติหน้าและชาติหน้า และต่อๆไปอีกนะ คำว่าเวแปลว่าไกลเด้ ไกล เออ ภาษาอังกฤษมันแปลว่าถนน เลื่อนว่ายาวไกลเนาะ เออพุทธเจ้าเก่งเด้เนาะ รู้จักฮอดเว ให้เวสตามันก็รู้จักเด้ มันเก่งเด้แต่เฮาล่ะโง่ นั่นแหละ ทั้งเบิดที่เฮาทานสิ่งใดก็สร้างในปัจจัยสี่ เนี่ยเนี่ยเฮารู้จักว่าพัดมันเป็นภาระแล้ว เออเฮาก็เลยทานเพื่อการดับทุกข์บ่ได้เพิ่มทุกข์บ่ได้ทานแบบคนพาลยังปรารถนาขอนั่นขอนี่ได้มีอำนาจอยู่เห็นบ่ เนี่ยพาลตัวสั่นอย่างนี้มีอำนาจอยู่ไหม เออเมื่อไปมีแล้วก็เป็นภาระหนักอยู่ในหัวใจเจ้าของคือเก่าไหมนั่นบัดนี้เฮาเข้าใจแล้วเฮาเข้าใจแล้วบัดนี้เฮาเลยทานดับทุกข์เนาะ ทาน เลยเกิดเป็นทานแล้วก็เกิดเป็นบุญบุญอันเกิดจากการทานบุญอันเกิดการรักษาศีลบุญอันเกิดจากการหลายๆอย่างเนี่ย บัดนี้มันย่นย่อเข้ามาหาตัวของเองเหลือตั้งแต่ปัญจขันธา ร่างกายเดียวบัดนี้อย่างเพิ่นย่นย่อลงมา บัดนี้เป็นเพราะว่าหยังนี่เป็นเพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกายเจ้าของเองนี่แหละ ทุกอย่างนี่เป็นเสกเป็นความสะท้อนเป็นความสะท้อนเป็นความสะเทือน เป็นอีหยังต่างๆที่เป็นอย่างเหนียวยึดมากเออ เวทนา ก็เนื่องจากกายสัญญาก็เนื่องจากกายสังขารเนื่องจากกายวิญญาณเนื่องจากกายเด้ ทุกอย่างเป็นเสียงสะท้อนของกายนั่นแหละที่เฮามายึดมั่นถือมั่นมันก่อน บัดนี้ถ้าเฮาเห็นว่าร่างกายนี่บ่เป็นเฮาบ่เป็นเขาบ่เป็นเราบ่เป็นสัตว์บ่เป็นคนและเป็นอันหนึ่ง สุดท้าย ทุกคนก็ต้องตายแล้วมันก็ว่างถอนลากล่างถอนว่างล่างรูปกายนี่ออกได้แล้วก็เหลือแต่เวทนาตัวบัดนี้มันเป็นเป็นของง่ายเวทนานี่เวทนาก็บ่เที่ยงสัญญาก็บ่เที่ยงสิว่าสุขก็สุขซั่นก็บ่แม่นสิว่าบ่ไข้บ่ป่วยเลยก็บ่แม่น เออจังซั่นเดี๋ยวก็มีร้อนเดี๋ยวก็มีหนาวมันก็เข้าใจเวทนาเออ สัญญาต่างๆในในความนั้นอยากให้เป็นใดอยากให้เป็นดังที่อยากให้เป็นคือความรู้สึกนี่ไหมเนี่ย เออมันก็ละวิญญาณออกกันตัวเออเวทนาสัญญาสังขารมันก็บ่ปรุงบ่บังบ่แต่งออกแล้ววิญญาณก็เกิดบ่ได้ตัวความคิดบ่มีบ่มีในความอยากให้เป็นไหม เออคำว่าสังขารนี่นะแปลว่าคิดนี่นะคิดอยากให้เป็นดังนี้เออดังที่เฮาพอใจนี่เวทนา พอใจในความนี้ละ บ่เฒ่าบ่แก่นี่ละพอใจในสุขตัวเดียวนี่ละเนี่ยเริ่มเออถ้ามันดับตัวนี้มันทันตัวนี้ได้แล้ว วิญญาณก็เกิดบ่ได้เลยเอิ้นว่าดับวิญญาณ จากวิญญาณแปลความรับรู้ รู้สึกพอใจและไม่พอใจนั่นเองอันนี้มันหูทันเบิดแล้วพอใจและบ่พอใจมันบ่มี มีแต่สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีมันก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปของมันเองนั่น เออมันก็เป็นของมันจังซั่นเองมันก็เกิดมาตายซื่อนั่นแหละ เข้าใจง่ายๆนะ เออบ่ต้องอิมัสมิงสติอิทังโหติดอก เพราะว่ามันมีสิ่งนี้สิ่งใดยึดร่างกายนี้ มันจึงมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เพราะสิ่งนี้มีนี่ปัญจขันธานี่เห็นบ่เพราะว่ามันมีร่างกายอันนี้มันจึงมีเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเออเมื่อรู้เท่าทันร่างกายนี่ต้องตายแน่ทุกคนตายแน่เห็นบ่ล่ะเออ มันก็เป็นนิรุชติตัวบัดนี้มันดับตัวนี้แล้วมันก็ดับต่อๆกันมาตัวนั้นอุปัชชติดับตัดประบัน ดับเวทนาดับสัญญาดับสังขารดับวิญญาณที่จริงอ่ะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็ก้อนความรู้สึกเดียวกันนี่แหละ ก้อนทุกข์เดียวกันที่เพิ่นร่วมว่าใจมั่งจิตมั่งวิญญาณมั่งคิดมั่งแล้วแต่ แล้วแต่ไผให้ความหมายนั่นแหละเพิ่นว่ารูปกับนามนั่น ละรูป ละรูป แล้วเข้าใจท่านนามนำแน่ ละรูปแล้วทุกอย่างมันสะท้อนมาจากรูปกายของเฮาเอง เออ นั่นแหละยึดมั่นถือมั่น ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเลยเกิดกลายเป็นอารมณ์ เออเข้าใจบ่ล่ะ ลึกโพดเนาะ เกิดมาถ้าก็ตายแมงเบิดล่ะจังบ่ลึกว่ะเนาะมีไผเอาหยังไปได้ล่ะเออผู้ใดคิดพ้ออะไรมันก็ไปเกิดกับอันนั้นแหละ ง่ายดีเนาะแม่นบ่ เออ จะคิดฮอดสวนปาล์มเจ้าเจ้าก็ไปเกิดเป็นอันให้ไงน้ำกาบมันนะ จะเห็นว่าล่ะยัวยัวเวลาเจ้าดึงลงมานั่นเห็นบ่ นั่นล่ะสิไปเป็นอันนั้น พวกงมอยู่น้ำหนานผักจังซี่เนาะมีขี้ตะแคมีอันให้แดงมีหยังแน่ดึงขึ้นมาเป่านั่นนี่ออกศูนย์ใส่มันไปหายาเล่มนี่มาสีดมานั่นมันเนาะจิตใจพวกเจ้าของของ คิดนี่นั่นนี่อยู่นั่นแหละ เกิดนั่นก็ไปหันก้อนเด้ เออมันสิไปหันก้อนเด้อ ไปอยู่ข้องย่องอยู่ในอันนั่นแหละ <laughs> อยู่ในสวนนั่นแหละอยู่ในนานผักนั่นแหละ เออแต่ว่าอารมณ์พวกเจ้าวึดไปอีกแบบนึงเด้บัดนี้เด้อตัวนั้นเป็นซื่อตัวนี้เออความรู้สึกต่างหากสิไปสู่ภพ แต่จิตมันมีมันมีที่ไปสิไปละสิไปติดแล้ว ว่าคิดฮอดงัวแหละ ฮอดควายมันนั่นแหละ เออไปคิดนะจักสิเป็นเหามันก็บ่จักได้บาดนี้ เนาะ <laughs> ง่ายกว่าอันนี้ฟังแล้วง่ายเข้าใจดี อืมคิดฮอดหมาบัดนี้ ก็ไปเป็นหมานั่นแหละซะก่อน <laughs> แต่ว่าดีๆเด้อพวกนี้คิดฮอดไร่ฮอดนาตัวนั้นตัวนี้เลยส่วนมากมันจะไปเดรัจฉานเด้ คิดฮอดไร่นาทรัพย์สมบัติอย่างต่างๆเป็น เดรัจฉาน เออคิดฮอดความอยากได้เปรต ศูนย์ บ่ต้องห่วงเลยนรกอย่างเดียวศูนย์ให้ไผก็สร้าง โมโหโทโสไผก็สร้าง นรกเบิด อารมณ์ ความบ่พอใจต่างๆคือเป็นนรกเบิดแต่ว่าบ่พอใจครับ บ่พอใจว่าดินแข็งก็มีบ่พอใจว่าตมหลายเกินไปก็มีพวกเฮ็ดนา เนาะ บ่พอใจว่าลมโพดก็มีบ่พอใจว่าน้ำหลายโพดก็มีบ่พอใจว่าบ่มีน้ำก็มี เนี่ย ตายด้วยความบ่พอใจคนเฮ็ดนา เออ บ่พอใจว่าเพียกินต้นมันก็มีเห็นบ่มันธรรมดาเด้ความว่าบ่พอใจนี่หลายอย่างอีหยังนี่ เออบ่พอใจว่าผัวบ่ตามใจก็มี <laughs> แม่นบ่ล่ะบ่พอใจว่าลูกบ่ตามบ่พอใจพ่อบ่พอใจแม่บ่พอใจเบิดจักอย่างมันบ่แม่นธรรมดาเด้อารมณ์บ่พอใจนี่ลงนรกเบิด เนี่ยอารมณ์ ก็บ่พอใจกับพวกเจ้าก็ติดในคนอยากว่าล่ะ ติด ติดในคนติดในสัตว์สิ่งของติดในดินเห็นบ่ดินแข็งกระจมกระดา ขุดดินปึ้งปึ้งอยู่แข็งแมงแค่พอดีก็ใจขาดตายเนาะไปนรกเด้น เนาะ บางคนก็ดำหน้าหรือย่างลงไปในขี้ตมหาสะปาอยู่โอ้ ทกขาขึ้นบ่ได้อึอึอยู่หั่นศูนย์ให้ขี้ตมจักว่าใจขาดตายซ้ำไปนรกคือเก่าเด้ล่ะนะ บางขั้นบางคนก็ลำทุบหัวปลาเข็งอยู่ กลางแผงมันเสียบมือศูนย์ฟาดมันตกลงไปในตารางนั่นแหละฟ้าวลงไปศูนย์ใส่มันจักว่าอืมถือมีดโต้ลังล่ำที่ไปตีมันหัวขว่ำข้อหักตายซ้ำไปนรกเด้นั่นนะเนี่ย มันทำนี่นึงเด้มันบ่ได้ยากเด้อันพวกแนวจังซี่เนี่ยเออเบิ่งเรื่องสิฆ่าเขาแท้ๆก็ยังอันศูนย์ใส่เขาอยู่มันธรรมดาเด้นี่แหละบอกอารมณ์ทางไปนี่เป็นจังซี่ ง่ายๆนึง จังซั่น บ่หาตั้งแต่เห็นก็ได้บัดนี้สมมุติว่า กำลังสิขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขับไปทางบุญหมาตอนมันไล่เราดีดีกูสั่งสั่ง เออพอถ้าขึ้นรถปั๊บเห็นว่าสัญญามันเกิดอุ้ย หมาตอนแล่นออกมาไล่กูแล้วเนาะกูเฮ็ดจังใดดีนอเนี่ยศูนย์บ่พอใจเนาะเออ แล่นไปส้นหัวเจ้าของตายซ้ำไปนรกเด้ ซ้ำนี่นึงเด้ เออมันบ่ได้ลึกลับเด้ธรรมะในความจริงนี่มันบ่ได้ลึกลับเลยอยู่ซ้ำนี่นึง ว่าหาแตะไลไปบักสายยาวๆดอกนะ เออ เนี่ยทั้งว่า ทุกคนหันเข้ามา ทำบุญก็จะเพิ่มทุกข์แต่ว่าล่ะเออทำทานก็จะเพิ่มทุกข์ทำบุญก็คือการให้ละบาป ให้มันเห็นบุญจริงๆเนี่ยนะ บุญอีหลีมันสงบคือหยังมันเย็นมันนิ่งอยู่ของมันเด้ มันท่อนี้หนึ่งเด้ ไม่ได้ยากเลย เออ นี่แหละมันไม่ได้ยากจักเม็ดเลย <coughs> แต่ผู้ใดอยากไปนิพพานถิ่มแมงเบิดทุกอย่างเด้เข้าใจว่าล่ะเออ บ่ได้ถ้าเอาผัวไปนำเด้ บ่ได้ถ้าเอาเมียไปนำเด้ บ่ได้ถ้าเอาลูกเอาหลานไปนำเด้ บ่ได้วางแผนอนาคตให้ลูกเต้าเหล่าหลานซะก่อนจังไปบ่แม่นเด้ ผู้เดียวเลยเนี่ยบ่ติดสิ่งหยังเลยเข้าใจว่าล่ะ ง่ายๆหนึ่งเด้แต่วิธีที่ไปง่ายที่สุดก็คือลมหายใจนี่นะอยู่ในหูดังนี่นะ พวกเจ้าจะไปหาพระอรหันต์อยู่ทางนอกมันบ่มีหรอก เอ่อต้องหันเข้ามาเบิ่งลมเจ้าของนี่ เออ เบิ่งลมเจ้าของ เออเล่นอยู่กับลมนี่แหม มันบ่ได้ยากจักเม็ดเด้หั่นนี่ เออภาษาสังเกตลมเจ้าของนึงย่างอยู่ก็เฮ็ดได้นั่งอยู่ก็เฮ็ดได้ มืนตาก็เฮ็ดได้หลับตาก็เฮ็ดได้นั่งตะแคงก็เฮ็ดได้นั่งขาขึ้นห้างก็เฮ็ดได้นั่งเหยียดซ้อยก็เฮ็ดได้เข้าใจว่าล่ะ เออนั่งท่าจังใดก็นั่งได้ตัวนะหรือสิย่างท่าจังใดก็ย่างไปโลด ย่างท่าแรงแงงจังมันสิเป็นไดเนาะ คนพิการมีอยู่ยึกยักยึกยักก็เบิ่งลมได้เด้ล่ะเออโอ้ยบอกคักปานนั้นแล้วแต่บ่เข้าใจก็ไปตายซะ เนาะอย่าอยู่โดนเถอะมันสิบาปหลายโพด อีหลีนี่แหล้ว ว่ายายนวลเจ้าเข้าใจบ่ดอกนี้ แต่บ่เข้าใจก็ไปตายซะผูกคอตายโลด เออกูบ่เข้าใจธรรมะนี่ผูกคอตายจนไว้บอกกูซักมัน เออสั่นตัว อยู่กับลมมันนี่เด้นี่แหละสุดแล้วอยู่แค่ลมนั่นแหละ อืม อันนี้จังว่าหาเทคนิคพิเศษมาแต่ละคนฝึกหัด เออ ถ้าจะรู้จักว่าอยู่กับความรู้สึกตัวเองได้ก็เอาอุณาโลมขึ้นมาไว้หน้าผากเด้อ ปีติเนี่ยรู้จักว่าเจ้าของมันสงบนะ ความสงบรับรู้ความรู้สึกได้บ่นอก็เอานี่แหละ เอาอาการปีติหรืออุณาโลมให้มันเกิดขึ้นได้ โดยอาศัยอยู่ในลมหายใจ เออมันเป็นอุเบกขาได้มันจึงเกิดนั่นแหละ ฟังดีๆเลย นี่เป็นเทคนิคพิเศษ อานาปานสติจังซี่บ่ต้องไปว่ามันถึงสิบหกขั้นดอกมันยาก เออสิว่าหาอีหยังกระดอกกระเดียจังซั่นเขาเขียนมาที่หลังซื่อเด้ เออพุทธเจ้าบ่ได้เขียนเด้สิบอกให้ เด้อเพิ่นเข้าไปสู่ เพิ่น ฝึกหัดปฏิบัติมาถึงหกปี เอ่อเต็มหกปีแล้วบัดนี้บรรลุได้ บรรลุมื้อเดียวนี่แหมหกปีกับหนึ่งวันจักว่าล่ะเท่านั้นนึงเด้ล่ะบ่ได้ยากอยู่แต่ในลมนั่นเด้ล่ะ อีหยังมากระทบกระทั่งเพิ่นก็เฉยแหมเพิ่นบ่คิดปรุงแต่งเท่านั้นนึงแหม บัดนี้ในสมัยครั้งมันเสวยชาติโพธิสัตว์มันก็อยู่นำกับอานาปานสติอีกนึงเด้ล่ะ เอออยู่ในอันนี้ สุขและทุกข์ก็ดับไปจักว่าล่ะกุศลและอกุศลก็ดับไปความพอใจและบ่พอใจก็ดับไปนั่น เออ นั่นแหละนิพพานแม้นอยากไปก็ไปแม้นไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป เพราะสั่นเพิ่นสิว่าบ่ ถ้าอยากรู้แจ้งพระนิพพานก็ให้รู้แจ้งตอนที่ยังมีชีวิตนี้ก็ยังว่าอยู่ให้ได้ อยู่ในชีวิตสมัยที่เฮามีชีวิตนี้รู้ทางหรือเฮ็ดให้มันถึงแล้ว แม้นชั่วขณะก็สร้างมันได้ตอนมีชีวิตนี้เออแต่ว่าบาดสุดท้ายมันไปคิดพ้อผู้ใดผู้หนึ่งจักหน่อยมันก็บ่ได้ตกต่ำดอกมันตกสูงจักว่าล่ะเออแค่เข้าตายอยู่ในลมหายใจเท่านี้นึงเด้เออเพิ่นเป็นพระโพธิสัตว์ เออเพิ่นก็เลยบ่ไปซื่อ เออเพิ่นไปคิดฮอดเมียเพิ่นอยู่จักว่าล่ะ เออมันก็เลยมาเออทั้งสั้นแหละมันบ่ได้ยากเลย เออ แวบเดียวออกมาคิดหาผู้นั้นหน่อยๆกลับมาแล้ว ทั้งสั้น และเพิ่นสิอยู่ในอานาปานสตินี่เป็นส่วนมาก เวลามีเหตุการณ์หยังต่างๆก็แล้วแต่ที่มันบ่อาจสามารถแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ใดในขณะนั้นก็เลยเข้าสู่ลมหายใจ เออเมื่อมันสงบแล้วปัญญามันก็เกิดของมันดอก เลยแก้ไขปัญหาด้วยบ่ได้ใส่อารมณ์บัดนี้จากว่ามันบ่มีอารมณ์เลยใส่เหตุและผลด้วยเหตุด้วยปัจจัย ให้มันเป็นเช่นนั้นเช่นนั้นก็ว่าไปของเพิ่นเด้เด้เออบาดเพิ่นสิไปเพิ่นก็ไปนี่เห็นบ่ล่ะ อืม บาดเพิ่นสิไป เข้าสู่อานาปานสติคือเก่าเด้ล่ะ เออเพิ่นก็นอนนอนตะแคง เออนอนตะแคง เอาหัวไปทางทิศเหนือหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เนี่ย นอนตะแคงแล้วก็เข้าสู่อานาปานสตินั่นแหละ แล้วก็ทำการเรียกว่าฌานิพุทธะของเพิ่นยี่สี่สิบสองแสนโกฏสมาบัติเออ เพิ่นรำลึกซื่อๆดอกเพิ่นบ่ได้อะไรดอกรำลึกปึ๊ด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 พระอนุรุทธเป็นผู้เบิ่งนะ เออเบิ่งสุดท้ายแล้วระหว่าง เห็นเบิดทุกอย่างคือเก่าเด้แต่ว่าบ่เอาจากอย่างจากว่าล่ะ เห็นเบิดนั่นแหละ โลกทั้งสามนี่เห็นเบิดแต่ว่าบ่อยู่บ่เอาจากว่าล่ะ พรหมเทวดามนุษย์ก็เห็น แต่ว่าเพิ่นบ่เอาบ่เอาจากอย่างมันบ่ติดแต่ว่าการนิพพานมันก็เนาะ พอละ บ่ว่าจักเทื่อเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้มีแต่ด่าคน